โชว์ตัวให้แม่ทิพย์ดูเพราะว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา
เอามีคนมาเข้าไป นี้
ใครสอนเนี่ย
เออยืนดูพี่กิน ยืนดูสชิดใช่
เขาไปกินด้วยได้ไหม พี่กินมาก่อน
นี่ไงมาเอาสิหนูไม่แย่งแบบนี้ครับหนูต้องขอสิพี่จีเขากินอยู่ไปดึงเดี๋ยวมัน กระเด็นไปนู่นเลยหกหมดเลยทีนี้
เล่นก่อนถ้าเกิดแย่ง เออใช่ ไอวาพุงป่องน่ารักมาก ไอวาเนี่ย นี่ แค่ดูข้างหลังก็รู้ว่า
อยู่ ไป
หลุดไปเหรอลูกมามีช่วย เดี๋ยวนี้อัญญาเขาเริ่มพูดได้หลายคำนะ แป๊บหนึ่งค่ะ พี่ทีคะพี่ทีติดเข้าไปให้น้องได้ไหมลูกมันมีมือเดียวไม่ถนัด อ๋อได้แล้วได้แล้วมีทำได้แล้วอ่ะอัญญา นี่ค่ะ มันมีเสียงดีขึ้นแล้วใช่ ในคลิปอ่ะ
ดูไปยืนดู
<coughs> ถ้าคนไปดูอ่ะ
ยืนดูแบบโปรดีไกลขนาดนั้น
ดูดิ ดูมันมองพี่กิน อัญญา <laughs> มันจะไปงับจากปากพี่เลย
อัญญากินน้ำส้มหน่อยนะโบดีกว่า
เดี๋ยวว่าไปกินเร็ว
เออเออ ดีแล้วลูก
นี่
เบบีกินไม่ได้ลูก เบบียังฟันไม่แข็งแรงนะ ฟันน้อยอยู่
เพราะว่ามัน แบบนี้
อืม ใช่ มันเหนียว มัน sticky นะ
เดี๋ยว
ป้าปุ๊กผ่านิ้วใช
มันกินไม่ได้
่ ผ่าไป น่าจะปีหนึ่งได้แล้วแหละ ถ้าคนที่เข้าไปดูคลิปของเราใน YouTube นะ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเสียงมันมีก็คือแย่มาก คือเสียงน่าเกลียดมากอะถ้ารำคาญก็อาจจะแบบว่า ช่วยไม่ได้จริงๆ แต่เสียงมันน่ารำคาญจริง เข้าใจได้ แล้วก็หัวเราะแบบ <coughs> อย่างเงี้ย <laughs> ทั้งคลิป ไอ้เดี๋ยวเซโร่มันมีแกะให้อยู่ ขนมเนี่ยนะ ไม่ต้องบังคับให้กินเลยนะ น้องพี่หาปากกาเขียนกระดานไหม มันมีแหละ แต่เขาเอาไปเล่นจนมันหายไป อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
มีคนสั่งไหมเนี่ยน้องโบ ครับ อะไรนะพี่ปุ๊ก ไม่มีคนสั่งอยู่นะเสื้อ ยังไม่ได้เข้าไปดูแชท พอไหม เอาอีกเหรอลูก
สั่งได้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดได้ก็วันสองวันก็คือ
อ๋อเออใช่เราต้องวนกลับมาในเสื้อของพี่บิ๊กอะเดี๋ยวเราจะให้พวกเธอดูทุกคนค่ะ นี่เสื้อของ นี่
บางส่วน
คือบางส่วนนะที่เหลือ ก็คือเหลืออย่างนี้เหลืออย่างนี้นะจ๊ะสามารถสั่งได้ สามารถเข้าไปทักในเอ้ยน้องพีพอแล้วมั้งลูก
พี่
สามารถทัก inbox นะแล้วก็มาพิมพ์ที่หน้าไลฟ์ได้เลยนะคะว่าต้องการสีอะไรนะว่ามีอยู่ไซส์เดียวมีไซส์48 ไซส์เดียวนะคะ
ใช่ ซ้ายป้าลุงดูดิ
ตัวละ990 บาท
ซ้ายป้าลุงดู
รายได้ทั้งหมดนะคะเราก็จะ ส่งตรงให้ถึงคุณพ่อน้องบิ๊กเลยนะคะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าการผลิตเสื้อเนี่ยเราก็ได้สปอนเซอร์มานะ จาก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ3ท่านด้วยกันก็คือ1คือคุณอาตุ๋ยคุณอาตุ้ยตุ๋ยนี่แหละ จากผลิตภัณฑ์ บริษัทเพียวพลัสนะสวิตแลบของอาตุ๋ยนะคะ พอตุ๋ยรู้ว่าตุ๋ยก็แบบซาบซึ้งในความรักของเพื่อนๆที่มีให้กัน <laughs> ฉันก็พูดแบบว่ายืดยาว อาตุ๋ยก็ รีบช่วยค่าผลิตเลยนะต่อไปก็จะเป็นเจลวิงนะคะเจลวิงก็ช่วยค่าผลิตมาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นดอสนะถังน้ำดอส ก็ส่วนต่างทั้งหมดก็คือเป็นพี่บีมนะพี่บีมเป็นคนออก
แล้วก็ไปรษณีย์
แล้วก็การจัดส่งก็จะเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่จะส่งให้ฟรีเลย ฉะนั้นเราก็เลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็คือทุกบาททุกสตางค์ก็คือให้ คุณพ่อบิ๊กได้หมดเลยนะคะ
ก็แค่อยากขายให้หมดให้ตังค์ถึงคุณพ่อ โดย เร็วเนาะ
It's so squishy. It's so squishy.
ค่ะมามีออยบอกอ้วนดูพี่กินสกายเลยใช่ค่ะคุณเคที่ มามีแก้มอลลี่ยังคะ
อย่างเลย
อ๋อแกะมอลลี่เหรอยังไม่แกะเลย กลัวเดี๋ยวกลัวมันเลอะแล้วก็กลัวน้องพีมาแย่งปืนมอลลี่ไป ก็เลยเก็บไว้ในกล่องก่อน น้องพีมันจ้องจะเอาปืนมอลลี่ไปเล่น
มันพี่เห็นที่มันมีพูดอะไรมานะ
อะไรนะคะ พูดอะไรนะ
น้องพี่จะเอาปืนมอลลี่ไปเลย
ใช่ไหมล่ะ
จริง จริง
<laughs> โดนน้องลุมแล้ว น้องพี่หนีไป
อะไรล่ะน้อง
<laughs> มันจะกินเยลลี่
กินไม่ได้มันเผ็ดมันเผ็ดลูก เผ็ดเผ็ดกินไม่ได้หนูยังกินไม่ได้ค่ะ
<laughs> ล้มละลายทางจิตวิญญาณ <laughs> ว่าน กินน้ำส้มอีกไหมกินน้ำส้มอีกไหม
เอาให้หน่อยครับ
อุ้ยยังสั่งเสื้อได้นะคะเสื้อน้องบิ๊กนะคะ
เอาให้หน่อยครับ
ระวังหงายหลังนะเนี่ย
เอาให้หน่อยครับ เออ หมดเลยเหรอยาวเลยเหรอ
ยาวทั้งหมดเลย
ลิ้นพี่ทีเป็นเรนโบว์เลยว่ะ
เย้ นี่ถือว่าดูเข้าไป
ฮะ
อะไรนะ อะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ
อะไรไข่
โอ้ยพี่ทีอย่าทำอย่างนี้ลูกรถพังพอดี ไอ้น้องพี
เราเอาหนังสือออกมาจากกระเป๋าเราได้ไหม
หนังสืออะไรครับ
หอมหอมเรา
หนังสือที่เราไปเอากันไง
อ๋อเดี๋ยวเอาให้ลูกถ้าหนูเอาออกมาตอนนี้มันมีว่ามันขาดแน่ๆ
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวเบบีเอามาดูด้วยไงเดี๋ยวเบบีทำขาด
พี่ทีอยู่นี่ค่ะ พี่ทีอยู่นี่
อ้วนเป็นไรอ้วนอยากจะกินขนมพี่ ซึ่งเป็นขนมที่อ้วนกินไม่ได้หรอกป้าปุ๊ก อัญญาอัญญานั่งดีๆค่ะ
อัญญาขาเอามาค่ะอัญญา
อัญญานั่งดีๆลูก
เอาขาออกมา เอาขามานั่งดีๆนั่งดีๆไงลูกเอาขา
นั่งดีๆเอาขาออกมา ขอ นั่งดีๆเอาขาออกมาค่ะ
เอา
วันนี้ใส่เสื้อหมามี Happy Everyday หลานสาวอยากได้มากบอกน่ารักค่ะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะคุณอัน
ขี่หลัง
อะไรอ่ะ อันนัตตี้เหรอคะ พ่อไปอุดรใช่แล้ว เชียงใหม่เริ่มจะหนาวแล้วเรียนเชิญมาเที่ยวอยากไปเหมือนกันค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องรอเด็กๆปิดเทอม
พรุ่งนี้กลับมา พรุ่งนี้กลับมา3 โมงนะคะอย่าไปรับ 3 โมง
อ้วนอ้วนโดนยุงกัดเหรอป้าปุ๊กดูขาอ้วนดิเขาบอกว่าอ้วนเกาขา โดนอีกแล้วเหรอ แผลเก่ายังไม่ทันหายแผลใหม่จะมาอีกแล้วเหรอ
งั้น อัญญา ดูขาก่อน โอ้ยไปเอามาเร็วๆฟ้า บอกแล้ว
คือออยเคยเห็นมันมียาทายุงเนี่ยทาแผลยุงกัดอ่ะเขาบอกว่าของจุฬามันชื่ออะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าทานแล้วมันจะไม่คันด้วยอ่ะ ออยเคยเห็นใน TikTok นะถ้าใครรู้ ยี่ห้อมันพิมพ์บอกหน่อยสิคะ มามีติดตามนางงามมิสแกรนด์ไหมคืนนี้1 ทุ่มไม่ได้ติดตามอะไรเลยแม้แต่ละครก็ไม่ได้ดูแต่ว่ารู้ว่าเป็นน้องหลินนะปีนี้เอาใจช่วยน้องหลิน น้องหลินสวยนะออยเคยเจอตัวจริงตอนที่ทางจิววิงเขามีกิจกรรมกับมิสแกรนด์นะคือจริงๆอ่ะ ทุกคนที่มาสมัครมิสแกรนด์อ่ะ คือทุกคนต้องเก่งมากอ่ะทุกคนต้องมีความแบบ มีเป็นนักสู้อ่ะ น้องพีครับไม่กระโดดลูกออกมาเลยเดี๋ยวมีจะเอารถไปทิ้งแล้วเนี่ยทำแบบนี้ออกมา คือคนเข้ามาถึงรอบแบบมิสแกรนด์เขาเรียกว่าอะไรรอบ ที่เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดได้นั่นคือแบบที่สุดแล้วนะจริงๆ แต่น้องหลินก็คือน่ารักวันนั้นที่เจอน้องหลินก็คือน้องหลินแบบ น้องหลินเป็นคนแบบ outstanding ในการที่จะแบบว่า ในการที่จะแบบเป็นคนขวนขวายอะเป็นคนแบบ มีความพยายามสูงมาก เสื้อ Happy Everyday จะทำขายอีกไหมคะมามีทำค่ะแต่ว่าคงเป็นปีหน้าแล้วปีนี้คงไม่ได้ทำแล้วค่ะเพราะว่า
เป็นลายใหม่ด้วยค่ะ
เราจะเป็นลายใหม่ลายเดิมก็จะไม่มี
อ๋อจะบอกว่าเสื้ออยู่ในมือฉัน2 ตัวฉันจะทำการ ขายและจับรางวัล
ในเพจน้ำพริกป้าปุ๊ก
แน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวขาก็ดำหนึ่งตัว
อย่าเอาสิงโตเข้าไปในกระเป๋านะพี่หรือเสือ
เอาน้องพีไม่โยนอย่างนี้สิลูก
พอใครปล่อยขายปุ๊บฉันก็เลยยุบเลย
น้องเอาใส่เข้าไปเหรอ แล้วทำไมล่ะลูกแล้วหนูเอากระเป๋าลงมาทำไม เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บ
อ๋อ
หนังสือ
หนังสือไม่ได้อยู่ในกระเป๋า
หนังสืออยู่ไหน
มามีเอาเก็บไว้ให้เดี๋ยวมามีหยิบให้หนูเอากระเป๋าไปวางที่เดิม ไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูก
เราไม่ดูตรงไหน
ถ้าหนูเอามาเล่นตอนนี้เดี๋ยวน้องเขาจะมาช่วยอ่านด้วยแล้วเดี๋ยวหนังสือมันขาดไง เพจน้ำพริกป้าปุ๊กชื่ออะไรชื่อน้ำพริกป้าปุ๊กเลยค่ะ
มันอยู่ไหนอะมันมีพาไปดูได้ไหม
ไม่ใช่ตอนนี้ลูก มามีซื้อองุ่นให้น้องทานระวังนะคะ เห็นว่าองุ่นอ๋อใช่ มามีเอาจริงๆมามีไม่เคยซื้อองุ่นให้ลูกทานเลย มีแต่คนซื้อมาให้
อันนี้นะคะ
อ่ะ tie-in tie-in น้ำพริกเผาป้าปุ๊กกด follow